บัตรหัวหน้าผู้ตัดสินค่ะ และแชมป์รายการ SAT Thailand PGA One Day Tour 2021 Pachara SAKULYONG ค่ะ ลำดับต่อไปและขอเรียนเชิญแชมป์ค่ะ แชมป์ในวันนี้ได้แก่ Pachara SAKULYONG ค่ะ
ขยับทางนี้นิดนึงครับ
ซึ่งทำสกอร์ได้
โอเคครับผม
2 อันเดอร์พาร์สกอร์รวม
ขึ้นครับ
70 ค่ะ
โอเคโอเคครับได้ครับ เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวถือถ้วยรางวัลด้วยนะคะ
ถือมือขวาครับโอเค สูงขึ้นนิดนึงครับโอเคครับ เรียบร้อยครับ
ลำดับต่อไปจะเป็น ถามถึงความรู้สึกของแชมป์ในวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับ นี่ผมก็ภูมิใจในตัวเองมากครับที่ได้แชมป์แรก แล้วก็วันนี้ที่ได้แชมป์ได้เนี่ยเพราะว่าหนึ่งคือลูกเสิร์ฟดีครับ แล้วก็สองคือลูก approach ดีทำให้ตัวเองได้โอกาสเบอร์ดี้ได้เยอะ แล้วก็เราพัตต์ลง แล้วก็เสียแต้มได้น้อยครับ ครับ แล้ววันนี้ผมก็อยากจะขอบคุณ การกีฬากอล์ฟอาชีพแห่งประเทศไทย แล้วก็การกีฬา แล้วก็สมาชิกทุกสปอนเซอร์ทุกๆคนนะครับ แล้วก็สนามกอล์ฟสิงห์ปาร์คขอนแก่นที่ให้โอกาสผมกับเพื่อนๆทุกคนได้มีโอกาสแข่งวันนี้ แล้วก็ผมอยากขอบคุณโค้ชทุกๆคนที่ช่วยผมมาถึงจุดนี้ได้นะครับ แล้วผมก็อยาก ขอบคุณคนที่สำคัญที่สุดที่ให้ผมมาถึงจุดนี้ได้คือพ่อของผมครับ แล้วผมก็อยากจะ มอบถ้วยนี้เนี่ยให้พ่อของผมครับ